บรรยากาศเช้าๆ ตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมพี่น้อง อุณหภูมิมื้อนี้ 10 องศาแล้วยามมื้อเช้าพี่น้อง หนาวๆ เลย นี่ครับ บรรยากาศนำกัน 6 โมง 20 แล้วพี่น้อง บ่ทันได้มีแสงอยู่ หนาวๆ เลยมื้อนี้พี่น้อง บรรยากาศควายเข้าหลายอยู่เลยพี่น้อง นะ เราไปเบิ่งนำกันมื้อนี้ว่าสิเป็นจั่งใด ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์นี่เด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับผม ไปเบิ่งนำกัน ไปมื้อนี้ สวัสดีครับ ช่องตระกูลกอพอเพียงมาแล้วพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน กะมื้อนี้ก็มานำเสนอสินค้านะครับ ก่อนสิไปเบิ่งคลิปนะครับ ช่องตระกูลกอพอเพียงก็มีสินค้าที่จำหน่ายในช่องของตระกูลกอพอเพียงนี่แหละพี่น้อง ก็จะเป็นเครื่องประดับงัวควายเด้อพี่น้องเด้อ จะเป็นหมากวินนะพี่น้อง หมากวินนี่ครับ หมากวินสวยๆ เลยนี่ครับ เนี่ย คู่ละ 150 บาทครับ งานกลึงฝีมือจากช่างระดับประเทศเด้อพี่น้องเด้อ ช่างผมสั่งมาขายให้พี่น้องคู่ละ 550 บาทเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งคู่ 150 บาทนะครับ เราจะมีขิกนะครับ ขิกกระดูก ดังเสียงดีๆ เลยพี่น้องนี่ ดังดีๆ เลย ชุดหนึ่งจะเป็นสายพร้อมฉิก ชุดหนึ่งนี่ครับ ชุดนี้ 350 บาทครับ 350 บาท 350 บาทนะครับ ชุดหนึ่ง มีส่งเก็บเงินปลายทางครับผม แล้วก็ฉิกไม้นะครับ ไม้ชิงชัง ตัวนี้ก็ดังดีพี่น้อง เนี่ย ชุดนี้ 300 บาทครับ 300 บาท ตัวนี้ 300 บาทนะครับ พร้อมสายเด้อ 300 บาทนะครับ ผู้ใดอยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงก็อย่าลืม 085 745 7439 คือเก่าพี่น้อง ของประดับวัวควาย คุณภาพ เสียงดังๆ ทนทานของช่องตระกูลกอพอเพียง อย่าลืมสนับสนุนกันด้วยครับ สวัสดีครับ โอเคครับผม บัดนี้ย่างมาฝั่งงัว เมื่อกี้จับไปเลาะฝั่งควายให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีแล้ว บัดนี้มาฝั่งงัว มาเบิ่งราคาสิเป็นจั่งใดสำหรับฝั่งงัวเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้นำแหน่ ก็เติบโตไปนำกันพี่น้อง สำหรับปี 2568 กับเอฟซี กับเกษตรกรที่มาเบิ่งผม ก็ก้าวไปนำกันพี่น้อง ราคาสิเป็นจั่งใดสำหรับฝั่งงัว มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 12 นะครับ 12 มกรา มาเบิ่งราคาสิเป็นจั่งใด โอเคครับผม ไป สวัสดีครับพี่พอรัตน์
ครับผม สวัสดีครับ
มื้อนี้มีหลายบ่มื้อนี้
โอ้ย สินค้าราคาประหยัดครับมื้อนี้
ไปเลย
โคมละ 13,500 ครับ
โคมละ 13,500 เนาะ
เบิ่งดูลูก เบิ่งดู
นี่พี่น้อง
6,500 นี่งัว
โอ้ แม่บ่ใหญ่ พุ่นน่ะ ลูกก็บ่ใหญ่ พุ่นน่ะ ลูกมันบ่ใหญ่เลย เนี่ย
ปุ่นควบหนึ่ง
คุณชุดนึงมันนะตัวนั่นนะ โอ้ดีพุ่นนะตัวผู้หนังย่านเลยเขาเจ้าซื้อแล้วนี่เขาเจ้าจูงขึ้นรถนี่พี่น้อง ไปย่างต่อ อันนี้เด้
คู่นี้ตัวละ15,500ครับ
ตัวละ15,500มีตัวนั้นก็ตัวนี้เนาะ
ครับ ครับ
15,500 15,000
อันนี้ 25,000ครับนี่
อันนี้25,000ลูกผู้
ลูกปูครับ
นี่แม่งามๆเนี่ยจังหน่อยพี่น้องก็ขยับตามราคาละ อันนี้เท่าไหร่ก็พอ 17,500 บาทนี่พี่น้องแม่นี่แดงๆนี่ลูกตัวเมียบ่นี่ ลูกงามดิ นี่17,500 บาทนี่พี่น้องนี่เอาเบิ่งลูกก่อนเนาะเนี่ย ที่ลูกคนนี่
ที่ก็ราคา 20,000ครับ
นี่แม่ อันนี้20,000ลูกแม่กันอันนี้20,000นี่20,000
อันนั้นลูกแม่15,500ครับสีดำ
คุณเนาะลูกแม่คนตามคุณเนาะ15,500นะแม่คนลูกคนดักน้ำดำนะพี่น้อง
มีใหญ่เขานะครับมีใหญ่เขาอยู่ในหมื่นเดียวครับ
หมื่นเดียว ตัวนั้นเด้
พันกันไปกับ7,500
7,500เนาะอันนี้เด้
หมื่นเดียวคือกัน
อันนี้ก็หมื่นเดียว
อันนี้6,000
อันนี้6,000อันนี้เด้
เป็น14,500
14,500อันนั้นแม่นบ่ โอ้เบิดแล้วเนาะ
ครับผม
มีพอรัดขอเบอร์ได้บ่นี้พอรัด
เบอร์โทรกับ083
083
131
131
8275
8275โทรหาพอรัดแล้วได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้แบบใดไปเลี้ยงนะครับช่วงนี้แต่ราคาเบาๆอยู่ราคาบ่ได้ตีงเด้อพี่น้องเด้อสำหรับงัวของงัวนะครับ
คือเก่าครับ
ถือคือเก่า สำหรับปี2568ราคาก็ยังถือคือเก่า
คือเก่าครับ
หันจากไปเบิ่งอยู่ข้อกับข้อเขาอยู่เสียก็พอ
คอกอยู่อำเภอหนองหานครับ
น้องหานเนาะ
ครับครับ
อันนี้เพจเด้อ
ในเพจคนเลี้ยงวัววัวเลี้ยงคนครับเปิดเขาเบิ่งในเพจ
เขาเบิ่งในเพจอีพอก็ได้เด้อพี่น้องเด้อที่เรามีให้เลือกทุกๆรูปแบบผู้ใดอยากได้แบบใด
เริ่มต้นจากราคา
มีเบิด
3,000 บาทครับตัวละ
งัวงามก็มีเด้อพี่น้องเด้องัวงามระดับประกวดก็มีเด้อนะมีพอแล้วนะพี่น้อง
3,000นี่ครับ
โอเคครับผม
ครับ
ไป ย่างตัว
ครับผม
หาหนองท้ายกันบนนี้พี่น้อง มา มาเร็ว แม่ลูก เท่าไหร่ เริ่มต้นที่
18,500ครับ
ฮะ
แม่ลูก18,500แม่นี่15,500
18,500อันนี้ลูกแม่งามเลยอันนี้เด้
15,500
15,500เนาะ
แม่นี่เศร้าก็500ครับ
แม่นี่เศร้ากับ 500ลูกแม่เด้อพี่น้องเด้อ
ลูกแม่เด้ แม่นี่14,500
อันนี้แม่เดียววะ
บ่ครับนั่นลูกมัน
โอ้14,500มีลูกเพื่อน
ลูกสาวกัน
ลูกขาวๆคนนะ อันนี้แม่ท้องบ่นี่
นี่แม่ม่าน8 เดือนครับเนี่ย
เท่าไหร่
17,500
17,500แม่ม่านใกล้จะออกลูกแล้ว
เราต้องใส่ครับ
ใกล้ละ อันนี้เด้แม่ลูก
นี่11,500ครับมัน
นั่นลูกย่างมาเด้ออีแม่เพิ่น 11,500อันนั้นเด้
11,500ลูกแม่ ตัวนี้9,500ครับ
9,500
นี่7,000
7,000ตะละเล่เถิกหน่อย อันนี้แม่ลูก
8,900ครับ
8,900แม่ลูกเด้อ8,900นี่
ลูกแม่
เบิดแล้ว
ครับไปแล้ว
เบอร์
098 146
098 146
3459
3459
จะเจริญฟาร์ม
เพชรเจริญฟาร์มน้องไส้คนรอคือเอาเด้อพี่น้องเด้อมีแบบใดอยากได้แบบใดก็โทรหาน้องเพิ่นนะครับเจ้าใหญ่ๆแต่มี2-3เจ้าเนี่ยเสียน้ำง่วมาไล่ๆลีพี่น้อง โอเคไป หาหอยตีกัน หอยตีสวัสดีครับ หลายบันไดมื้อนี้
ยังบ่ทันได้ขายจักตัวเลยพี่ขายอยู่บ้านครับ เอามานี่สิเปิดเป็นแม่ลูกก่อนเนาะ
แม่ลูกก่อน
ลูกพุ่นครับ
แม่ลูกเท่าไหร่
แม่ลูกครับนี่แม่ลูกผมห้องไว้ไอ้18,500ครับ
18,500
ลูกแม่ครับลูก
ลูกแม่อย่างดีเด้อพี่น้อง 18,500นี่ครับพี่น้อง นี่ งามๆเลย18,500ตัวนี้ อันนี้เด้
ตัวนี้ผมห้องไว้8,700ครับ
8,700 8,700นี่
8,700นี่
อันนี้เด้
มีตัวนึงราคาเดียวกัน
เดียวกัน8,500
บักคุณไอ้
ข่อยขึ้นเนี่ยแต่ว่าน่ะใช่
บักคุณไอ้ราคาผมห้องไว้12,000
12,000 บาท
2,000 บาท บางอันผมห้องไว้18,500ครับ
อันนั้น18,500ตัวผู้ราคาเนื้อเด้อพี่น้อง
ไม่ได้เปิดราคาเนื้อครับ
อันนี้เด้
อันนี้ตัวนี้ผมห้องไว้9,500ครับ
ตัวเมีย9,500นี่พี่น้อง
ครับตัวนี้มาแฟนตาซี ไล่ยังไง
โอเคอันนี้เด้ อันนี้เท่าไหร่นี่
ห้องไว้11,900ครับ
11,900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 นี่เด้
ตัวนี้เป็นคู่ตัวที่นอนลงเมื่อกี้
โอ้
ตัวละ5,900ครับ
ตัวละ5,900เนาะโอเคมื้อนี้เด้ มัดร่วมนี่เด้ บ่แม่น
อันนี้แม่น
เท่าไหร่นี่
อันนี้ผมห้องไว้15,000ครับสองตัว
สองตัวนี่15,500เด้อพี่น้องนี่ตัวละ5,500
5,000
อันนี้เด้
อันนี้ผมห้องไว้ไอ้15,000ครับตัวนี้
10,500 บาท ตัวสุดท้าย
ผมห้องไว้9,300ครับ9,500ครับ
9,500เนาะ ขอเบอร์บ่นี่
087
087
438
438
6454ครับ
6454
ครับผม
นี่ละห้อยตีพี่น้อง
แม่นครับ
คู่นี่ละพี่น้อง <laughs> โทรหาคนนี้พี่น้องนะอยากได้แบบไหนก็เลย
ครับผม
ติดต่อมาได้ค่ะ
ครับผมโอเคครับผม ย่างต่อพี่น้องย่างต่อล่มเหรอ <laughs> มาย่างต่อพี่น้อง เนี่ย งัวผูงัวยังมีเบิดได้พี่น้องเด้อเรียกได้แบบใดนี่พอพันธุ์เอาไปผสมก็มีเนี่ยนี่ไงจ้ะก็มี
เอาอีเขา เพิ่นอยากได้13,500
ยางพี่น้องผมมายางต่อ บรรยากาศตลาดนัดโคกระบือวันเที่ยวพังงวกอ่ะคือคักอยู่เด้อพี่น้องเด้อ คนก็หลายอยู่แต่ว่ากะ ราคาก็บ่ขยับพี่น้องราคาก็บ่ขยับราคาก็ซ้ำๆเก่าอยู่นี่จ้อยๆสิบ่แพง น้อยๆสิตัวละ4-5,000 6,000นี่ นี่แม่ลูกหมื่นกว่าบาท11,000 12,000นี่พี่น้องแม่ลูกสิบ่แพง นี่ มื้อนี้บรรยากาศอุณหภูมิหนาวๆแน่พี่น้องอุณหภูมิ10 องศา ส่วนมากคนก็อยู่กองไฟกันบ่ค่อยอยู่น้ำงัวน้ำควาย <laughs> พี่น้อง เนี่ย ผมพายางนี่ ได้สิครับหมื่นกว่าบาทนี่พี่น้องปูนี่หมื่นกว่าบาทราคาเนี่ย นี่พี่น้อง
ไอ้ผู้ใหญ่ถ้าได้ก็ซื้อคู่นั้นเขาจะตัวละเท่าสองเลยพ่อก็ได้คู่ยังไงเนี่ย
พี่น้องย่างย่าง ย่าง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 บรรยากาศ บรรยากาศบรรยากาศด้วยกันพี่น้อง นี่ครับ เจจอยแม่ลูก10,000 กว่าบาทนี่10,000 กว่าบาท นี่เจ้ บ่เกิน18,000 19,000พี่น้องอีพอมีบ่บ่นี่ ขายเบิดแล้วบ่
นี่อยู่มันบ่เป็นตะออกดอกมันบ่งาม
จักบาทละซ้ำนั่น
เก้ากว่า
จังซั่นก็เท่ากว่าของอีพอนะพี่น้อง
23
แม่นางเนาะ
แม่นางมัน4 เดือน
มีจักตัวตัวเดียวนะบ่
ว่าตัวนึงขายแล้ว
โอ้ตัวนั้นขายแล้วติพี่น้องนี่หัวโล้นๆนี่เศร้าเท่าใด
23
23พี่น้องนี่แม่ม่านพร้อมเด้พี่น้องนี่เอา
ส่งฟรี50 โล
เอาเบอร์มาพอ
063
063
824
824
6859
6859
ครับ
มากก็โทรหาพ่อบัวได้นี่หัวโล้นๆเลย แม่ม่านพร้อมโอเคครับไป
เลยห้อย
พี่น้อง ตัวแม่แม่ใหญ่เลยนี่ นี่ แม่ใหญ่งามเลยพี่น้อง เขาเจ้าก็ยืนเล่งกันอยู่ โคมละ10,000 กว่าบาท20,000งานนี่พี่น้องบ่แพง มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อราคางัวก็เลยเพราะว่าราคางัวมันถูกๆถูกๆนึงมาเลือกเอาพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้นะครับ ตำบลกระน้ำอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีมาเลือกเบิ่งเอาพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้แบบใดก็มาเลือกเบิ่งเอานะครับมาเลือกเบิ่งเอาราคามันบ่แพงพอฟังพี่น้องราคางัว ตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมนะครับราคาถูกมาเลือกเบิ่งเอาผู้ใดผู้ใดเลือกเอาไป อะไรต่อก็ได้ไปต่อยอดต่อหยังก็ได้พี่น้อง อันนี้ก็เป็นของงัวอันนี้ของเพิ่นนี่พี่น้องนี่ แม่เหมือนมีแม่ม่านผมเนี่ยแม่ม่านเป็นงัวไทยกลาง มีแม่ม่านแม่สโลเล่แม่หยังมีเบิดเด้อพี่น้องเด้อของคอกพี่เล่านี่พี่น้องนี่ นี่คอกนี่ก็ได้ ใครสนใจอยากสอบถามราคาก็โทรมาได้พี่น้องเบอร์ก็เนี่ย พี่แม่เท่าไรนี่มูนี่ หมื่นกว่าเนาะนี่พี่น้องแม่ท้องพร้อมเด้ แม่ละหมื่นกว่าบาทแม่ใหญ่ๆแดงๆนี่ก็มี นี่ นี่แดงๆเสีย มีวัคซีนมีหยังอย่างดีเด้อพี่น้องเด้อเขาเจ้ามีหยังยิ่งหูอย่างดีเนี่ยงัวพวกนี้เป็นงัวเขาเจ้า เอามาขายตลาดนัดโคเปินเถื่อมห้องนี่แหละพี่น้องนี่ ตัวผู้ก็มีตัวเล็กได้เนื้อก็มีอันนี้ราคางัวแม่หมื่นกว่าบาทนะครับ นี่ พี่น้องยัง บรรยากาศนำกัน เบอร์โทรเพิ่นกันนะครับพี่น้องเบอร์โทรซึ่งลงข้างบนนะพี่น้อง 0648875355เด้อพี่น้องเด้อโทรหาเพิ่นลองเบิ่ง อยากได้แบบใดก็ลองโทรปรึกษาเพิ่นเบิ่งนะครับมีกันราคาเบาๆ คอกนี่ก็ได้ นี่พี่น้องอันนี้คอกงัวขุนพี่น้องนี่สำหรับคอกนี่คอกงัวขุน นี่งัวขุนกับตัวละ20,000กว่าบาทครับนี่เนื้อนี่แน่นเลยนี่ นี่ พี่น้อง งัวขุนพี่น้องนี่ กินหัวหานเก่งคนนี้พี่น้องคนนะหลังยันปี20,000กว่าบาทนี่ครับ โอเคครับผมบรรยากาศฟังงัวก็มีประมาณนี้แหละพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ถือว่าหลายปานใดแต่ก็มีให้เบิ่งอยู่ให้เลือกอยู่ผู้ใดอยากไปหามาเลี้ยงมาก็มาเบิ่งเอาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับผมสำหรับมื้อนี้ช่องตะกุนขอพอเพียงก็นำเสนอข้อมูล ฟังงัว มีประมาณนี้แหละอย่าลืมนะครับ ผู้ใดอยากสนับสนุนผมก็ไปคลิกความซ้ายมาวินกระดูกประมาณ0857457439คือเก่าแล้วพี่น้อง ก็มานำเสนอข้อมูลผ่านทาง ช่องทาง YouTube นะครับให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังเอาไปเปรียบเทียบราคาเบิ่งอยากเลี้ยงอยาก หาเลี้ยงหาหยังก็ไปเบิ่งได้พี่น้องได้อโอเคครับผมมื้อนี้ขออนุญาตปิดคลิป ฟังว่าเพียงเท่านี้คลิปหน้าเฮาสิมานำเสนอข้อมูลใหม่คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ